เติมเกมราคาถูกนะครับผมผมจะไม่เอ่อขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ OverTopup เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมแบบคิดหนักมากๆว่าจะรีวิวดีไหมนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า skill มันโคตรยากครับผมแล้วโคตรซับซ้อนแล้วโคตรงงเลยนะครับแต่มีคนขอมาเยอะมากนะครับผมก็คือโทนี่ไอหน้า
Oh my God!
ไม่ใช่คนละตัวคนละตัว คือตัวละครที่มีชื่อว่าโทนี่สตาร์กนั่นเองนะครับผม ผมจะบ้าเหรอ ก็คือสตาร์กนั่นแหละพูดง่ายๆเลย น่าจะอยู่หมายเลขหนึ่งใช่ไหมครับผม อยู่ในสายฟีนิกซ์ด้วยนะครับผม เป็นตัวละครหนึ่งที่จุดเด่นของเขาเลยก็คือ damage ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นสายเลือดไหลนะครับ เลือดออกนั่นแหละ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันในทีมสถานะ แต่ถามว่าผมงง skill มันยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันงงตรงไหนบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมคลิปเนี้ยผมแปลผิดไปหรือยังไง ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วกด subscribe ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผม มาเราเริ่ม skill ที่หนึ่งของเขากันก่อนเลยละกันนะครับผม skill หนึ่งครับผม skill combo ของเขานะครับ โจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวละครมีหมด และทุกๆหนึ่ง stack นะครับผมเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับจะทำ damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดแบบง่ายๆนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับมีติดเลือดไหลอ่ะก็คือจะโดน damage นี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าซับซ้อนกันสักสามชั้นนะครับของเลือดไหลก็จะโดนแรงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะฮะ โอ้โห เป็นตัวละครแค่ skill หนึ่งนะครับ damage ก็โคตรแรงแล้วครับผม และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือ แถมเขาตีใส่เลือดไหลแรงแล้วใช่ไหม เขาก็เลยมีเลือดไหลให้กับฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจากที่ผมรอนะครับ เขาไม่มีบอกว่าโอกาสเท่าไหร่ครับผม คือติดเลือดไหลแน่นอนหนึ่ง turn นะฮะ เห็นปะมันติดแน่นอนหนึ่ง turn แล้วครับผม buff เลือดไหลของเราคือดีมากๆนะครับ มีทั้งตีแรงของเลือดไหล แล้วก็ให้ buff เลือดไหลฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ เออ จะเรียกเลือดไหลเลือดออกก็ได้นะครับทุกคนนะ มันไม่ต่างกันนะครับผม skill ที่สองผม skill ulti ของเขาเลย อันนี้คือผมแบบโคตรงงครับผม เอาง่ายๆผมโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ และเรียกใช้เลือดไหลให้กับฝ่ายตรงข้าม เออ อันนี้คือเรียกไหลเลือดไหลคือยังไง ก็คือแบบว่ามันจะเสกเลือดไหลให้ฝ่ายตรงข้ามครับ คุณลองดูรูปคลิปแบบวิดีโอไปด้วยประกอบไปด้วยนะ ก่อนที่ฝ่ายตรงฝ่ายเราจะไปกัดมันอ่ะ มันจะแบบเรียกแบบ เออหมาป่าไปกัดมันใช่ไหมทุกคนเนี่ย มันจะมีคำว่าเด้งเลือดไหลออกมาเห็นปะเออ จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ และมันก็เหมือนว่าจะยิงเซรั่มไปนะครับผม เซโร่ เซโร่ เออ เซรั่มอะไรนะ <laughs> เซโร่นะครับผมเป็น สองถึงสี่ นัดนะฮะเออคือผมก็งงว่ามันคืออะไรวะยิงสองสี่นัดมันคือฮิตหรือเปล่าวะแต่โดนไปมันก็เกินฮิตสี่ฮิตอะแล้วจะดูเลือดไหลมันเหมือนจะมันเหมือนเป็นตัวละครที่แบบว่าเลือดไหล สองถึงสี่ ตัวละครหรือเปล่าวะแต่บางครั้งนะครับผมผมไปอ่าน skill นี้มันก็เลยขัดกันนะฮะไอ้ skill นี้คืออะไร เซโร่นะครับก็คือความหมายของเซโร่คืออะไรใช่ไหมครับผมก็คือสร้างความเสียหายเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage โจมตีของสตาร์คเลย และให้มีและมีโอกาสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มเลือดไหลหนึ่งกองเป็นเวลาสอง turn จากที่ผมเข้าใจนะครับเอาที่ผมเข้าใจละกันทุกคน คือไอ้สองถึงสี่เนี้ยเซโร่เนี้ยอาจจะเป็นเร่งเอ่อเด้งเลือดไหลฝ่ายตรงข้าม สองถึงสี่ ตัวละคร แล้วก็ไอ้ skill เซโร่เนี้ยที่เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเอ่อเลือดไหลอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าทับซ้อนไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะเออประมาณนั้นเลยครับผมแต่อันนี้น่าจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองถึงสี่ ตัวละครนะฮะ ประมาณนั้นเลยถ้าใครแบบคอมเมนต์แบบรู้จริงๆคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับผมผมจะได้มาแก้ข่าวให้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เลยผมพูดไว้เลยว่าโคตรยากแปลโคตรงงก็จะประมาณนี้เลยครับแค่ skill นี่แหละที่ผมงงนะครับก็พูดแบบอีกรอบนึงละกันทุกคนก็คือแบบว่าเป็นการปล่อย ulti เป้าหมู่นะครับแล้วก็เรียกเลือดไหลของฝ่ายตรงข้ามออกมานะครับแล้วก็เหมือนแบบเป็น สองถึงสี่ ตัวละครที่ติดเลือดไหลอะครับไอเซแล้วก็จะเป็นมี buff เซโร่ด้วย buff เซโร่อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับคือสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage โจมตีของตัวละครสตาร์คนะครับ damage จะขึ้นอยู่กับ damage โจมตีของสตาร์ค สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มเลือดไหลหนึ่งกองเห็นปะเป็นเวลาสอง turn ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเออเรียกเรียกใช้เลือดไหลมาแล้ว สองถึงสี่ ตัวละครใช่ปะและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบเรียกเลือดไหลหนึ่งกองเออมันจะซับซ้อนไปเรื่อยก็คือจะ combo กับ skill หนึ่งของเขาได้ครับคือยิ่งมีเลือดไหลเยอะขึ้นเท่าไหร่ก็จะตีแรงขึ้นเท่านั้นอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับที่ผมเข้าใจง่ายๆนะฮะ skill ที่สามของผม skill passive นะครับคือ skill passive ของเขาคือเป็นอีกอย่างนึงที่ผมว่าดีมากๆนะครับครั้งแรกนะครับที่ เอช พี ของไอตัวสตาร์คตัวเนี้ยต่ำกว่า สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเมื่อกี้มีคำว่าสามออกมาแล้ว <laughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้แค่หนึ่งน่าจะได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง หนึ่งแมตช์เลยนะครับผมจะฟื้นฟูทั้งโกรธนะครับแล้วก็ฟื้นฟูทั้ง เอช พี ให้กับตัวเอง ตามเอ่อน่าจะเป็นตามที่ฝ่ายตรงข้ามติดเลือดไหลอยู่ติดสถานะแบบต่อเนื่องอยู่นะครับเออจะฮิวแรงแล้วก็จะเด้งจะเด้งเลือดแรงแล้วก็จะเพิ่มโกรธแรงตามตัวละครที่ติดเลือดไหลนะครับแล้วก็ตามอัปเกรดตรงข้างล่างนี้นะครับผมเห็นปะข้างจะบอกว่าฟื้นฟูเลือด หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มโกรธหนึ่งร้อยหน่วยประมาณนั้นเลยนะครับตามอัปเกรดด้วยแล้วก็น่าจะตามเอ่อตัวละครที่ติดสถานะต่อเนื่องด้วยนะครับยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมหลังจากที่เขาใช้ skill ulti ไปปั๊บใช่ไหมทุกคนเขาจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับเพื่อนเราทุกตัวละครเลยครับผมพันธมิตรที่เราอยู่ในทีมนะครับจะเพิ่มอัตราคริ สองเปอร์เซ็นต์ เอ้าจะมีคนบอกค่ะโอ้ทำไมน้อยจังครับผม สองเปอร์เซ็นต์ เองเหรอแต่ยังไม่จบครับผมทุกๆ stack เลือดไหลโอ้โหสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากๆสำหรับเกมนี้เลยนะทุกคนนะ เยอะมากๆนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย และคือมันตามสถานะเลือดไหลไงคือถ้าคุณ combo ตัวละครพวกเนลนะครับพวกอิจิโกะขาวนี่คือแบบมันมากๆแน่นอนนะฮะเอฟเฟกต์นี้นะครับมีเวลาสอง turn ด้วยกันนะครับเพิ่มอัตรา cri ให้กับเพื่อนๆอ่ะประมาณนั้นเลย เป็นตัวละครนึงที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจน่าค้นหาน่าเล่นมากๆนะครับโอเคเรามาพูดแบบง่ายๆในการเล่นให้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดเจนนะฮะ มาดูกันเลย skill ที่หนึ่งครับผม skill combo เขานะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายนะครับและจะตีแรงตัวละครที่มีติดเลือดไหลตอนนี้ยังไม่มีติดเลือดไหลใช่ปะแต่ถ้าเขาใช้ skill นี้จะติดเลือดไหลแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจัดไป ปับปับปับนี่ครับผมติดเลือดไหลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับอิโนเอะนะฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ skill ulti ของเขานะครับผม skill ที่สองนะโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวนะครับแต่ดูทุกคนลองสังเกตดีๆนะก่อนที่ไอหมาป่ามันจะออกไปงับอ่ะมันจะมีเด้งเลือดไหลมาก่อนเว้ยและอาจจะเป็น skill ของเซโร่นะครับที่จะไปเพิ่มเลือดไหลหนึ่งกองให้กับฝั่งตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ damage จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage โจมตีของสตาร์คเลยนะฮะไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เพื่อปล่อยเซโร่ครับผมเห็นปะมันจะเรียกว่าเซโร่เซโร่เห็นปะ มาติดเลือดไหลสามตัวละครก่อนเห็นปะมันจะมี สองถึงสี่ ตัวละครที่ติดเลือดไหลและถ้าหมาไปกัดอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสติดเลือดไหลเพิ่มก็ได้นะประมาณนั้นเลยนะฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับถ้าเข้าใจผิดต้องขออภัยมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวอีกคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าทีมสถานะต้องการตัวมากๆนะครับแล้วทีมทุกทีมต้องการตัวเขามากๆเพราะเขามีทั้งเลือดไหลนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราคีให้กับเพื่อนๆด้วยดูว่าผมอีกสักรอบหนึ่งปรับปรับปรับตีแรงไหมล่ะน้องหนูเพิ่มเห็นปะมันจะเขียนว่าเพิ่มเลยนะโอ้โห ผมแนะนำเลยว่าดีมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมสตาร์ของเรามาดู ulti ปิดฉากกันผมว่าจะดีแค่ไหนช็อตนี้ ulti เข้าไปหมาป่างับไปงับตูดมันไปลูกหมาป่างับตูดงับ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 เรียบร้อยโอ้โหเพิ่มคีด้วยเป็นไงติดคีด้วยไม่ได้เพิ่มคีดิถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับขอแค่คนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง subscribe ก็พอแล้วนะครับให้กับช่องของเรานะครับพุ่งสู่ทะยานหนึ่งแสน subscribe ด้วยนะครับผมอีกประมาณอีกแค่ไม่กี่หมื่นเองนะครับก็จะถึงแล้วนะครับอีกประมาณเก้าสี่เก้าหมื่นกว่านะครับ <laughs> แล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.